เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ในรอบค่ำวันนี้ครับมาที่ข่าวลือของมาคัสแรดฟอร์ดร่วมกับเปแอสเชทีมดังจากฝรั่งเศสกันก่อนโดยจากรายงานของคอร์ดออฟไซด์เว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังนะครับได้ออกมาประโคมข่าวว่าเปแอสเชพร้อมจะกลับมาทุ่มข้อเสนอก้อนโตให้กับแมนยูไนเต็ดกับการกระชากตัวมาคัสแรดฟอร์ดไปร่วมทีมช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้โดยพวกเขานะพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยที่มากกว่าที่แรดฟอร์ดรับในปัจจุบันกับแมนยูไนเต็ดด้วยนะครับทั้งนี้ทางเปแอสเชต้องการจะได้ตัวแรดฟอร์ดไปแทนที่ของเอ็มบัปเป้ซึ่งตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดในสเปนช่วงซัมเมอร์ที่จะถึง อย่างไรก็ตามครับกับดีลนี้หากว่าตัวแรดฟอร์ดนั้นไม่คิดจะอำลาปีศาจแดงทางเปแอสเชก็จะหันไปล่าเป้าหมายอื่นแทนครับ ข่าวต่อมาครับกับรายงานของร็อบดอลสันนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น ครับซึ่งได้ออกมาระบุว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดได้ list รายชื่อสี่นักเตะที่ต้องการจะดึงตัวมาเสริมแกร่งช่วงตลาดรอบซัมเมอร์ที่จะถึงโดยจากทั้งสี่รายนะครับก็ประกอบไปด้วยโจชัวกิมมิชและก็อัลฟองโซเดวิสสองนักเตะตัวเก่งจากทัพเสือใต้บาเยิร์นที่สัญญากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นี้แล้ว รายต่อมานะครับเป็นกองหน้าตัวเก่งจากสโมสรลิวก็คือโจนาธานเดวิดและรายสุดท้ายเป็นเคเฟนตูรามกองกลางตัวรับจากสโมสรนิสครับ ข่าวต่อมาครับกับข่าวลือการย้ายทีมของคริสเตียนเอริกเซนกับสโมสรกาลาตาซารายทีมดังในตุรกีกันบ้าง หลังจากในช่วงที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่ามีข่าวลือหนักมากตลอดช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมา ว่ากองกลางตัวเก่าทีมชาติเดนมาร์กรายนี้อาจตัดสินใจย้ายไปเล่นแบบยืมตัวที่ตุรกีช่วงครึ่งซีซั่นหลังทว่าล่าสุดในตอนนี้นะครับก็มีรายงานจากทาง Sky Sports สื่อใหญ่ของอังกฤษได้ออกมาเผยแล้วว่าคริสเตียนเอริกเซนตัดสินใจว่าจะไม่ย้ายไปยังกาลาตาซารายในช่วงกลางซีซั่นนี้ เพราะเขายังมีความสุขดีและก็มีสมาธิกับช่วงเวลาที่เหลือของซีซั่นนี้กับต้นสังกัดอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับข่าวต่อมาครับมากันที่รายงานของฟลาบิซิโอโรมาโนกันบ้างกับดีลของซาอูกิราซี่กองหน้าตัวเก่งของสตุตการ์ดโดยกับรายงานล่าสุดของโรมาโนวันนี้นะครับได้เผยว่าทางแมนยูไนเต็ดหากว่าต้องการยังหวังได้ตัวซาอูกิราซี่ไปร่วมทีมช่วงตลาดซัมเมอร์ที่จะถึง ค่าตัวของนักเตะไม่น่าจะเป็นปัญหาของทีมแต่อย่างใด เนื่องจากว่าออปชั่นค่าฉีกสัญญาจำนวน สิบเจ็ดจุดห้า ล้านยูโรยังคงสามารถใช้ได้ครับหลังจากจบซีซั่นนี้ แต่ก็อาจจะต้องแย่งกับหลายสโมสรที่กำลังจับตาอยู่เช่นกัน ถึงแม้ว่าทางโรมาโนจะยอมรับเองว่าตลาดรอบมกราคมที่ผ่านมาไม่มีข้อเสนอจากสโมสรชั้นนำยื่นมาซื้อกองหน้ารายนี้เลยแต่ทั้งนี้ครับเขาก็เชื่อว่าเมื่อหลายๆสโมสรเคลียร์เรื่องยอดรายรับรายจ่ายในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเสร็จกับค่าตัวระดับนี้น่าจะมีหลายสโมสรแย่งลายเซ็นกันอย่างแน่นอนเลยครับมากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของไมค์คีแกนนักข่าวจาก Daily Mail ซึ่งจากรายงานครับเผยว่าเซอร์จิมแรดคลิฟในฐานะแฟนบอลตัวยงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนหนึ่งและกับในตอนนี้ก็ในฐานะบอร์ดบริหารของทีมคนหนึ่งด้วย เขาต้องการจะลงมือเริ่มวางรากฐานใหม่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในทันทีเลยครับซึ่งนอกเหนือจากโครงสร้างงานบริหารด้านฟุตบอลที่เขาจะเข้ามาจัดการแล้ว สนามฟุตบอลแห่งใหม่นั้นก็มีความสำคัญมากด้วยเช่นกันโดยทางเซอร์จิมนะครับรู้ตัวเองดีว่าตอนนี้เขาอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วก็มันเหลือเวลาอีกไม่มาก ที่เขาจะมีเวลาทุ่มเทให้กับสโมสรที่เขารักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเต็มที่ และเขาก็ต้องการจะวางรากฐานไว้เพื่อให้เป็นบันไดให้กับสโมสรเดินสู่ยุคฟุตบอลสมัยใหม่ และก็สร้างความสำเร็จในอนาคตที่มันยั่งยืนต่อสโมสรด้วยครับ ข่าวต่อมาครับมากันที่ทัศนะของดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตกองหน้าของทีม ซึ่งเขาได้ออกมายกย่องคอบบี้ไมนูยกใหญ่เลยครับว่าเป็นนักเตะที่มีความพิเศษอย่างมาก ถึงแม้จะอายุแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น พร้อมกันนี้นะครับก็ยังได้ยกไปเปรียบเทียบกับตำนานกองกลางของสโมสรอย่างพอลสโคลซะด้วย โดยดิมิทาเบอร์บาตอฟนะครับได้แสดงทัศนะเรื่องนี้ผ่านทางเบทแฟร์เอาไว้ว่าประตูที่เขายิงใส่วูฟแฮมตันที่ผ่านมานั้นยอดเยี่ยมมากจริงๆ เพราะมันแสดงเห็นว่าเขาน่าโตเกินกว่าอายุแล้ว เขามีความกล้าที่จะลองอะไรที่แตกต่างออกไปในช่วงนาทีสุดท้ายของเกม และมันก็เป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับใครหลายๆคนเลยล่ะ คอบบี้ไมนูเป็นนักเตะที่พิเศษ แต่ก็เช่นเดียวกับเด็กอายุ สิบแปด ปีทุกคนที่เรามีอยู่ในทีมตอนนี้ เราต้องปล่อยให้พวกเขาได้เล่นบ้าง เพราะว่าในตอนนี้คอบบี้ไมนูกำลัง enjoy กับฟุตบอลในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุด และนั่นคือสิ่งที่ผมชอบอย่างมากเลยล่ะด้วยการเล่นของเขาในตอนนี้บางทีคุณอาจนึกถึงตำนานของทีมอย่างพอลสโคหรือว่าจะเป็นแรนกิกส์หรือว่าจะเป็นแกรี่เนวิลซึ่งเมื่อกลุ่มนักเตะเหล่านี้ขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ก็เป็นนักเตะอายุน้อยที่นิ่งเกินวัยอย่างมาก ตอนนี้กับคอบบี้ไมนูคุณจะเห็นว่าเขาเล่นเกมด้วยความมั่นใจอย่างมาก เขาใจเย็นและก็รู้วิธีการเล่น แน่นอนว่าเราทุกคนหวังว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆต่อจากนี้ด้วยนะ เพราะเขายังเด็กมากและก็เป็นนักเตะที่พิเศษมากสำหรับผมคนหนึ่งตอนนี้สิ่งเดียวที่คอบบี้ไมนูต้องทำก็คือพัฒนาต่อไปและก็แก้ไขจุดอ่อนของเกม ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งทีมและก็ตัวเขาด้วยในอนาคต หลังจากนั้นครับดิมิทาเบอร์บาตอฟก็ได้พูดถึงข่าวลือในช่วงนี้ที่ว่าแมนยูไนเต็ดกำลังได้รับข้อเสนอระดับมหาศาลจากซาอุดิอาระเบียเพื่อดึงตัวบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสไปร่วมทีม ซึ่งกับเรื่องนี้ครับเบอร์บาตอฟก็ไม่เชื่อว่าทางแมนยูไนเต็ดน่ะจะยอมปล่อยกองกลางคนสำคัญอย่างบรูโน่ออกจากทีมอย่างแน่นอน เพราะว่านี่คือหัวใจของทีมชุดนี้เลยก็ว่าได้ครับโดยดิมิทาเบอร์บาตอฟได้ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เอาไว้ว่าบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสเป็นกัปตันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นตัวสร้างสรรค์เกมในสนาม และนักเตะทุกคนนะก็มองหาเขาอยู่เสมอ ผมไม่เห็นว่ามีความเป็นไปได้เลยนะที่บรูโน่จะย้ายออกจากทีมในอนาคตอันใกล้นี้นะผมไม่เชื่อว่าแมนยูไนเต็ดจะยอมปล่อยกัปตันทีมคนนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ทัศนะของเดอะไวท์ยอร์กอีกหนึ่งอดีตกองหน้าของทีมนะครับโดยยอร์กได้ออกมาพูดถึงราสมุสฮอยลุนว่าตอนนี้เขาได้เข้าไปเป็นหนึ่งในนักเตะในดวงใจของเหล่าแฟนผีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงแรกจะยิงประตูไม่ค่อยได้ แต่ความทุ่มเทต่างหากครับที่กองหน้ารายนี้ไม่ให้ทีมเกินร้อยทุกนัด และยอร์กก็ได้ย้ำอีกนะครับว่าแฟนบอลจะรักนักเตะที่ทุ่มเทให้กับทีมเท่านั้นต่อให้คุณอาจจะเก่งมาจากไหนก็ตาม โดยเดอะไวท์ยอร์กนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้กับทาง เอ็ม ยู ที วี ว่าแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างจะแตกต่างจากสโมสรอื่นนะ ที่นี่นอกจากคุณจะต้องเล่นฟุตบอลให้เก่งแล้ว ความทุ่มเทก็เป็นสิ่งที่แฟนๆต้องการจะเห็นจากคุณในสนามด้วยเช่นกัน ราสมุสฮอยลุนในช่วงที่เขายังทำประตูไม่ได้ คุณจะเห็นว่าเขาทุ่มเทมากขนาดไหน เขาช่วยเหลือทีมได้มากขนาดไหน ในตอนนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าแฟนบอลจะเชียร์คุณอยู่เสมอ เมื่อคุณปลดล็อกแล้วแฟนๆก็จะยิ่งรู้สึกเหมือนว่าพวกเขาได้ปลดล็อกไปด้วยเช่นกันแต่กับนักเตะบางคนเรารู้ว่าเขามีพรสวรรค์มากขนาดไหน แต่ถ้าว่าถ้าขาดความทุ่มเทไป หรือว่าทำแล้วแต่มันก็ยังไม่มากพอ แฟนบอลก็พร้อมจะหันหลังให้กับคุณได้อยู่เสมอนั่นแหละ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของอดีต ซี อี โอ คนดังของสโมสรอย่างเดวิดกิลกันนะครับด้วยเขาได้ออกมาย้อนความหลังถึงสาเหตุที่ทีมพลาดคว้าตัวโรนัลดินโญ่สตาร์จากบราซิลมาร่วมทีมอย่างน่าเสียดายหลังจากที่มีคุยกันเรื่องราคาค่าตัวค่าเหนื่อยหรือว่าอะไรต่างๆกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ดันเจอบาร์ซ่าเข้ามาแจมในดีลนี้ซะอย่างนั้นครับด้วยเดวิดกิลนะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการ ไฟว์ ของริโอเฟอร์ดินานด์ทาง YouTube เอาไว้ว่า ผมแค่รู้สึกแปลกๆนะตอนนั้นบาร์เซโลนาอยู่ดีๆก็มาร่วมแจมในดีลนี้ด้วยผมทำการซื้อขายนักเตะมามากพอจึงคิดว่าบางทีนักเตะคนนี้นะอยากจะย้ายมาที่แมนยูไนเต็ดจริงหรือเปล่า ผมแค่รู้สึกว่าถ้าบาร์เซโลนาไม่ร่วมแจมในดีลนี้ด้วยเราก็คงได้ตัวเขามาร่วมทีมแล้วล่ะแต่บาร์เซโลนาคือตัวเลือกแรกของเขาอย่างชัดเจนเพราะนักเตะจากบราซิลอยากไปบาร์เซโลนาอยู่แล้วด้วยความเคารพแม้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่ะจะประสบความสำเร็จมามากขนาดไหนก็ตามแต่นักเตะที่มาจากลาตินอเมริกาน่ะมักจะมองว่าบาร์เซโลนาคือตัวเลือกแรกก่อนเสมอนั่นแหละบางทีในตอนนั้นบาร์เซโลนาไม่ปรากฏตัวขึ้นมาเราก็คงทำข้อตกลงกับโรนัลดินโญ่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเลขเรื่องของค่าตัวและก็เรื่องอื่นน่ะเราคุยกันลงตัวหมดแล้วซึ่งผมก็ไม่คิดว่าเราทำอะไรผิดพลาดนะเพียงแต่ว่าบาร์เซโลนาโผล่มาต่างหากล่ะในตอนนั้นเราใกล้ได้ตัวเขามาร่วมทีมมากจริงๆแต่มันก็ไม่เกิดขึ้น หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม